ชีวิตดี Happy Life วันนี้เสนอเรื่อง
แพ้ภูมิตัวเอง โรคแพ้ภูมิตัวเอง หรือมีชื่อที่รู้จักกันดีในบ้านเราว่า โรคพุ่มพวง เนื่องจากเป็นโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังของเมืองไทย พุ่มพวงดวงจันทร์ ซึ่งโรคนี้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า โรค Lupus หรือโรค SLE เป็นโรคที่ระบบภูมิคุ้มกันภายในร่างกายมีความผิดปกติ โดยภูมิคุ้มกันจะต่อต้านและทำลายเนื้อเยื่ออวัยวะต่างๆ จนเกิดเป็นอาการอักเสบเรื้อรัง ถ้าเป็นรุนแรงจะมีการทำลายอวัยวะภายในด้วย เช่น ไต หัวใจ ปอด และระบบประสาท โรคแพ้ภูมิตัวเองมีหลายชนิด ดังนี้ SLE โรคแพ้ภูมิตัวเองชนิดที่พบบ่อยที่สุด ภูมิคุ้มกันจะทำลายเนื้อเยื่ออวัยวะที่สมบูรณ์ ทำให้เกิดอาการและความเจ็บป่วย เช่น ผื่นแดงทางผิวหนัง ข้ออักเสบ สมองและระบบประสาทได้รับความเสียหาย อาจเกิดอาการทางประสาท เห็นภาพหลอนร่วมด้วย รวมถึงข้อต่อไตและอวัยวะอื่นๆ Neonatal lupus โรคแพ้ภูมิในทารกแรกเกิด Drug-induced lupus โรคแพ้ภูมิจากยา อาการแพ้เกิดจากการใช้ยาบางกลุ่ม และจะหายเมื่อหยุดใช้ยานั้น Discoid lupus erythematosus โรคที่มีผื่นแดงขึ้นที่ใบหน้า และสร้างรอยแผลเป็นหลังผื่นหาย Subacute cutaneous lupus erythematosus โรคผื่นกึ่งเฉียบพลัน โดยผิวหนังบริเวณที่สัมผัสกับแสงแดดจะเป็นผื่น แม้ว่าโรคภูมิแพ้ตัวเองจะไม่ได้พบบ่อยมากนัก แต่ก็สามารถพบได้เรื่อยๆ พบได้ทั้งในเด็กไปจนถึงผู้สูงอายุ ส่วนใหญ่จะพบในผู้หญิงวัยสาวถึงวัยกลางคน อายุระหว่าง 20-45 ปี อายุเฉลี่ย 30 ปี โดยผู้หญิงมีโอกาสเป็นมากกว่าผู้ชาย และพบได้ในทุกเชื้อชาติ แต่จะพบในคนผิวดำและผิวเหลืองมากกว่าคนผิวขาว สำหรับความรุนแรงของโรคจะแตกต่างกันไปในแต่ละคน บางคนเป็นรุนแรง บางคนเป็นไม่รุนแรง ปัจจุบันโรคนี้ยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่สามารถควบคุมอาการของโรคให้สงบ และดำเนินชีวิตได้ตามปกติ หากรักษาได้ทันท่วงที อาการของโรค โรคภูมิแพ้ตัวเองเป็นโรคที่มีลักษณะการแสดงออกได้หลากหลาย อาจมีอาการเฉียบพลันและรุนแรง หรือมีอาการค่อยเป็นค่อยไปเป็นช่วงระยะเวลานานหลายปี หรืออาจมีอาการแสดงออกของหลายอวัยวะในร่างกายพร้อมๆกัน หรือมีการแสดงออกเพียงอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งทีละอย่างก็ได้ และเมื่อหายแล้วอาจกลับมาเป็นได้อีก ซึ่งรายละเอียดมีดังนี้ อาการอ่อนเพลีย ปวดศีรษะ มีไข้ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร น้ำหนักตัวลด เป็นอาการที่พบได้บ่อยในขณะโรคกำเริบ อาการทางผิวหนังและเยื่อบุช่องปาก ในระยะเฉียบพลันที่พบได้บ่อยที่สุด คือมีผื่นแดงขึ้นที่บริเวณใบหน้า ลักษณะเป็นผื่นบวมนูนแดง บริเวณโหนกแก้มทั้งสองข้าง และสันจมูก มีรูปร่างคล้ายผีเสื้อ ผื่นจะเป็นมากขึ้นเมื่อถูกแสงแดด ปลายเท้าซีดเขียวเมื่อถูกน้ำหรืออากาศเย็น อาจมีอาการผมร่วงและมีแผลในปากร่วมด้วย อาการทางข้อและกล้ามเนื้อ เป็นอาการที่พบได้บ่อยที่สุด ส่วนใหญ่เป็นอาการปวดข้อมากกว่าลักษณะข้ออักเสบ มักเป็นบริเวณข้อเล็กๆของนิ้วมือ ข้อมือ ข้อไหล่ ข้อเท้า หรือข้อเข่า เป็นเหมือนๆกันทั้งสองข้าง ร้อยละ 17 ถึง 45 พบอาการปวดกล้ามเนื้อ อาจไม่พบอาการบวมแดง อาการทางไต ผู้ป่วยบางรายมาพบแพทย์ด้วยอาการทางไตเป็นอาการนำ อาการสำคัญที่แสดงว่าไตอักเสบได้แก่ ขาบวม อาการบวมน้ำ ปัสสาวะเป็นฟอง ตรวจพบโปรตีนในปัสสาวะ และมีความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบได้บ่อยจากไตอักเสบเรื้อรัง และจากการได้รับยาสเตียรอยด์ อาการทางระบบโลหิต อาการที่พบบ่อยได้แก่ โลหิตจาง อ่อนเพลีย หน้ามืดจากภาวะซีด เม็ดเลือดขาวต่ำ ทำให้ติดเชื้อได้ง่าย และเกล็ดเลือดต่ำ หลอดเลือดอักเสบ อาจพบเป็นจุดแดงเล็กๆทั่วตัว คล้ายเป็นไข้เลือดออก อาการทางระบบประสาท อาการที่พบได้คือ อาการชักและอาการทางจิต นอกจากนั้นอาจมีอาการปวดศีรษะรุนแรง หรือมีอาการแขนขาอ่อนแรง อาจพบได้ในระยะที่กำเริบ ไม่มีสมาธิ เครียด นอนไม่หลับ ซึมเศร้า วิตกกังวล มีปัญหาในความจำ สับสน เห็นภาพหลอน โดยอาจเป็นผลข้างเคียงมาจากอาการเยื่อหุ้มสมองอักเสบก็ได้ อาการทางปอดและเยื่อหุ้มปอด อาการที่พบบ่อยคือ เยื่อหุ้มปอดอักเสบ เจ็บหน้าอก โดยเฉพาะเวลาหายใจเข้าสุด หรือไอ เหนื่อยง่าย ตรวจพบมีน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอด บางรายมีอาการปอดอักเสบ ซึ่งต้องแยกจากปอดอักเสบติดเชื้อ อาการทางระบบหัวใจและหลอดเลือด ที่พบบ่อยคือ เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ ซึ่งมักพบร่วมกับเยื่อหุ้มปอดอักเสบ ผู้ป่วยจะมาด้วยอาการเจ็บหน้าอก มีน้ำในช่องเยื่อหุ้มหัวใจ เหนื่อยง่าย โรคหลอดเลือดหัวใจส่วนใหญ่เป็นผลมาจากภาวะหลอดเลือดแข็ง จากการได้รับยาสเตียรอยด์นานๆ อาการทางระบบทางเดินอาหาร ไม่มีอาการที่จำเพาะสำหรับโรคแพ้ภูมิตัวเอง อาการที่พบบ่อยได้แก่ คลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร ปวดท้อง ซึ่งเป็นผลจากการใช้ยารักษาโรคนี้ เช่น ยาในกลุ่ม NSAID ยาสเตียรอยด์ อาการยังคงอยู่ได้แม้จะหยุดยาไปเป็นสัปดาห์ สาเหตุของโรค ปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของโรคแพ้ภูมิตัวเอง แต่จากหลักฐานทางการวิจัยพบว่า โรคนี้มีความเกี่ยวข้องกับพันธุกรรม ฮอร์โมน และการติดเชื้อโรค โดยเฉพาะเชื้อไวรัส นอกจากนี้ยังมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้ผู้ป่วยที่เป็นหรือมีโอกาสเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองมีอาการรุนแรงขึ้น เช่น แสงแดด โดยเฉพาะแสงอัลตราไวโอเลต การตั้งครรภ์ และยาบางชนิด ดังนี้ พันธุกรรม การถ่ายทอดทางพันธุกรรมอาจส่งต่อลักษณะบางอย่าง ที่ทำให้มีโอกาสเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองได้ ซึ่งมักพบว่าในแฝดจากไข่ใบเดียวกัน มีโอกาสเกิดโรคนี้ถึงร้อยละ 30 ถึง 40 และร้อยละ 7 ถึง 12 ของผู้ป่วยเป็นญาติพี่น้องกัน เช่น แม่และลูกสาว หรือในหมู่พี่น้องผู้หญิงด้วยกัน การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน โรคนี้มักจะพบมากในสตรีวัยเจริญพันธุ์ บ่งชี้ว่าน่าจะมีความสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเอสโตรเจนในเพศหญิง ซึ่งความรุนแรงของโรคยังแปรเปลี่ยนตามการตั้งครรภ์ ประจำเดือน และการใช้ยาคุมกำเนิด การติดเชื้อ การได้รับเชื้อต่างๆ เช่น แบคทีเรียหรือไวรัสบางชนิด ซึ่งจนถึงปัจจุบันยังไม่สามารถค้นพบเชื้อแบคทีเรียและไวรัสที่เป็นสาเหตุของโรคนี้ได้ การใช้ยา ยาบางประเภทเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมให้ผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงทางพันธุกรรมแสดงอาการของโรคนี้ได้ เช่น ยาต้านอาการชัก ยาคุมกำเนิด ยาลดน้ำหนักบางชนิด ยาปฏิชีวนะ และยากลุ่มควบคุมความดันโลหิต การได้รับสาร เช่น สารเคมี การสูบบุหรี่ และยาสูบต่างๆ แสงแดด สำหรับคนที่มีผิวไวต่อแสง การสัมผัสแสงแดดอาจทำให้เกิดรอยโรค เป็นเหตุให้เกิดอาการต่างๆตามมาได้ การวินิจฉัยโรค เมื่อพบอาการที่น่าสงสัยของโรคแพ้ภูมิตัวเอง ควรไปพบแพทย์เพื่อปรึกษาอาการ โดยแพทย์อาจใช้ชุดตรวจเลือดและปัสสาวะ เพื่อวินิจฉัยโรคดังนี้ การตรวจเลือด ตรวจหาความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด แพทย์จะเจาะเลือดเพื่อดูปริมาณเซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือด และฮีโมโกลบินในเลือด เช่น หากป่วยด้วยโรคแพ้ภูมิตัวเอง มักจะมีภาวะโลหิตจาง และปริมาณเม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือดต่ำ วัดอัตราการตกตะกอนของเม็ดเลือดแดง หากสูงแสดงว่ามีอาการอักเสบ และมีโอกาสในการป่วยด้วยโรคแพ้ภูมิตัวเอง ตรวจการทำงานของตับและไต หากป่วยด้วยโรคแพ้ภูมิตัวเอง มักส่งผลกระทบต่อตับและไตด้วย ตรวจหาภูมิคุ้มกัน ANA หากมีผลเป็นบวก แสดงว่าอาจกำลังป่วยด้วยโรคแพ้ภูมิตัวเองอยู่ การตรวจปัสสาวะ ระดับโปรตีนที่เพิ่มขึ้น หรือเซลล์เม็ดเลือดแดงที่เพิ่มขึ้นในปัสสาวะ อาจมาจากการป่วยด้วยโรคแพ้ภูมิตัวเอง จนมีผลกระทบต่อไต การฉายภาพ ในบางรายที่ต้องสงสัยว่าเป็นโรคนี้ แพทย์จะเอ็กซเรย์ช่วงอก หรือตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูง เพื่อดูผลกระทบที่เกิดจากโรคต่อปอดและหัวใจ เช่น สังเกตปริมาณของของเหลวหรือการอักเสบของปอด อัตราการเต้นของหัวใจ ความผิดปกติของลิ้นหัวใจ และส่วนอื่นๆในบริเวณใกล้เคียง การรักษา แพทย์จะพยายามควบคุมโรคให้สงบด้วยการให้ทานยา ทำการรักษาตามอาการที่พบ และติดตามอาการไปเรื่อยๆ จนกว่าอาการจะสงบ หากเข้ารับการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ จะยิ่งทำให้แพทย์ทำการรักษาและควบคุมอาการของโรคได้ดียิ่งขึ้น จนไม่มีอะไรที่ต้องกลัว หรือถึงขั้นเสี่ยงเสียชีวิต โดยยาที่ใช้ควบคุมโรคนี้ได้แก่ ยาลดการอักเสบไม่ใช่สเตียรอยด์ หรือ NSAID บางชนิดสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยา เช่น ยานาพรอกเซน หรือไอบูโพรเฟน ใช้ลดอาการปวดบวมหรือมีไข้ ยาคอร์ติโคสเตียรอยด์ สามารถรักษาอาการอักเสบต่างๆ ที่เกิดจากโรคแพ้ภูมิตัวเองได้ ด้วยการลดปฏิกิริยาของภูมิคุ้มกันร่างกายลง แต่อาจส่งผลข้างเคียงได้ในระยะยาว ยากดภูมิคุ้มกัน จะออกฤทธิ์ให้ระบบภูมิคุ้มกันมีการทำงานที่ลดลง ทำให้อาการป่วยที่เกิดขึ้นบรรเทาลง มักใช้ในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง เช่น ยาอะซาไทโอพรีน ยาไมโคฟีโนเลต และยาเบลิมูแมบ เป็นต้น ยาต้านมาลาเรีย สามารถนำมาใช้ควบคุมอาการโรคแพ้ภูมิตัวเองได้ด้วย เพื่อลดผื่นคันและลดอาการบวมตามข้อ ภาวะแทรกซ้อน ภูมิคุ้มกันที่ทำงานผิดปกติจะทำให้เกิดอาการเจ็บป่วย จนอาจส่งผลกระทบต่ออวัยวะและระบบต่างๆภายในร่างกาย ได้แก่ เลือด อาจเกิดภาวะโลหิตจาง เสี่ยงต่อการเสียเลือด การเกิดลิ่มเลือดอุดตัน และการติดเชื้อในกระแสเลือด ปอด อาจเกิดเยื่อหุ้มปอดอักเสบ ที่สร้างความเจ็บปวดในขณะหายใจ และเสี่ยงต่อปอดอักเสบได้ ไต อาจเกิดความเสียหายจากการอักเสบภายใน หรืออาจเกิดภาวะไตวายที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ หัวใจ อาจเกิดการอักเสบที่กล้ามเนื้อหัวใจ หลอดเลือดแดง และเยื่อหุ้มหัวใจ เสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน สมองและระบบประสาทส่วนกลาง อาจเกิดอาการที่มีความรุนแรงน้อยไปจนถึงรุนแรงมาก คือมีอาการปวดศีรษะ เวียนศีรษะ มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป มีปัญหาด้านความจำ ประสาทหลอน เป็นโรคหลอดเลือดสมอง ตลอดจนเกิดภาวะชัก นอกจากนี้ ผู้ป่วยโรคแพ้ภูมิตัวเองยังเสี่ยงต่อการติดเชื้อในอวัยวะและระบบต่างๆได้ง่ายขึ้น ทั้งจากการทำงานที่ผิดปกติของภูมิคุ้มกันเอง และจากการรักษาโรค ต้องทานยาลดการทำงานของภูมิคุ้มกัน เสี่ยงต่อการเกิดภาวะกระดูกตายจากการขาดเลือด รวมถึงเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนด ภาวะครรภ์เป็นพิษ และการแท้งลูกในผู้ป่วยที่ตั้งครรภ์ การป้องกัน แม้ยังไม่มีวิธีการป้องกันโรคแพ้ภูมิตัวเองได้ แต่คนทั่วไปสามารถหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดโรคได้ โดยการดูแลรักษาร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายเป็นประจำ พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่เครียดจนเกินไป ไม่สูบบุหรี่ ไม่ตากแดดที่ร้อนจัดเป็นเวลานาน หลีกเลี่ยงสารเคมีเป็นพิษในชีวิตประจำวัน รักษาสุขอนามัยให้สะอาด ลดโอกาสในการติดเชื้อ และปรึกษาแพทย์ทุกครั้งก่อนทานยาอะไรเป็นประจำ ส่วนผู้ป่วยโรคแพ้ภูมิตัวเอง สามารถเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับการป่วยอย่างเข้าใจ และสามารถลดการกำเริบของโรคได้ ควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด และพบแพทย์ตามเวลาที่นัดหมายทุกครั้ง เพื่อติดตามอาการและควบคุมอาการของโรคให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีคำแนะนำดังนี้ ทานยาตามกำหนด ไปพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอ และรีบไปพบแพทย์เมื่อมีอาการกำเริบ ควบคุมอาหาร รับประทานแต่สิ่งที่มีประโยชน์และไม่ทำให้เกิดอาการแพ้ พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่สูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงหรือลดการสัมผัสกับแสงแดดและสารเคมี ออกกำลังกายอย่างพอดี หลีกเลี่ยงการใช้แรงหรือออกกำลังกายในขณะที่อาการกำเริบ รักษาสุขภาพจิต เรียนรู้การจัดการกับความเครียด Mr. Happii ขอสนับสนุนให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง ด้วยการเริ่มต้นทุกๆเช้าวันใหม่ ด้วยการดื่มน้ำสะอาด และควรดื่มให้ได้วันละ 6-8 แก้ว ซึ่งเป็นปริมาณที่มากเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย สามารถช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ฟังคลิปของเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรอฟังคลิปใหม่ๆของเราได้ทุกอาทิตย์นะครับ สวัสดีครับ